เปิดคลิปมาเมื่อนี้พ่อกับตาดำคือเก่าป้าลุงเอ้ยเนาะ แม่เพิ่นไปเอาเครื่องพี่น้องเอ้ยมาอยู่นำเอ้ยครีม กับไอ้ต้าพ่อมา เอาปะหัวได้ดอกนั่นแหละ ตามดังกันเมื่อส่งทางเฮือนเพิ่น ทางเฮือนใหญ่คือเก่าเอาสบายดีป้าลุงก่อนน้องหลาหันมาดอก อ้าว <laughs> หันมากะเนาะตั้งบนหันหน้ามาเลยนี่ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีกันเบิดสู่สู่คนเด้อป้าลุงเด้อฮะอย่าแล่นก็ละล่มนะฮะ โอ้มึงในหมาก็แซวๆอยู่
หมาหกตัว
เอาค่อยๆลูกค่อย
หมาหกตัว
ไอ้ตาก็มาอยู่น้ำเอ้ยครีมถ่ามื้อนี้แม่อัน พาน้องอินเตอร์ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะหลานน้อย บ่สบายน้องอินเตอร์บ่สบาย
และอินเตอร์ ไปหอดละ
อินเตอร์ไข้เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลง บ่สบายแล้วอินเตอร์น้อยนี่ เมื่อวานนี่ก็ไห้อยู่พี่น้องเอ้ยไห้ห้องอยู่ เป็นหวัด วันนี้ก็ไปหาหมอมานี่ มาแล้วบ่
มาตลาดแล้ว
ใช่ใช่ อ๋อได้ยังมาตอดนะ บ่ ไม่ได้ยังมาตอดนะ
แม่
บ่ได้ไปสั่งมาตอดลูกใช้น้องยังบ่มาบ่นี่
ว่าตอนนั้นน่ะ
สบายดี
น้องยังบ่มาบ่
คือมัดผมแท้นี่
อ๋อขนมปังแม่ไม่ได้ซื้อ
อ้าวนั่นแล้วใครบอกอยู่
ป้า บ่ซื้อขนมจี้ไปทาง
ว่าสิชื่อกะจี้ก็ว่า
พาน้องจุกไปหาหมอซื้อได้ดู
พาน้องจุกไปหาหมอเฮาก็ไปเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามาก่อนเพิ่นจักเพิ่นว่ากันแว่ทางใด
กินกันบ่นี่เบิ่งฮะ กินใช้หัว เพิ่นแม่กินเพอ
อ้าสวยซื้อกระปุ่นมากินอยู่ก็ได้
เออเพิ่นมาจ้างได้มาซื้อกระปุกมา
แม่ขี้ไปเอาถ้วยมากินนะ
เอากระถ้วยก็กระตุกไปดูหล่ะไปไข่ลูก
ก็ระบายเด้อ
มาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยได้กระปุ่นมากิน
จุกลูก
พาจุกไปหาหมอ
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นจุก
บ่ได้เอาดอก
นั่งขี้ไก่ไปเลยน่ะ
<laughs> บ่ แม่เพิ่นยังบ่ทันมาฮอดเนาะเฮามาก่อนเพิ่นอีก
มาก่อนเลย
มาฮอดก่อนเพิ่นอีก พาหลานน้อยไปหาหมอ
กินข้าวปุ้นดูหล่ะแม่จัดการ
เอามากินกระปุ่นนี่
เฮ้อ
ได้กระปุ่นมาบ่ได้หยังกินมื้อนี้
เอาน้ำไป โอเค
ลืมได้คิมเอ้ยรัดบอกว่าให้เอาอันว่ามังหุงขึ้นมาตำใช้กับกระปุ่น
เดี๋ยวแม่จัดให้กินข้าวปุ้นก่อนบ่ พี่น้องเอ้ยสบายดี
ลืมบอกแล้ว
ปุ้น
ลงไปฮอดแล้วก็สมอยอยู่
สบายเนาะ
เอากินกระปุ่นก่อน <laughs>
กินข้าวปุ้นมันก็ยาแล้วมัน
ลงไปเอาบ่สคริปต์ลงไปเอาคลิป
บ่ได้แล้ว
น่ะคิดเด้อลงไปเอาตำมังหุงมาตำกิน
กินข้าวปุ้นก่อนกินข้าวปุ้นเดี๋ยวรอบแรกจะกินด้วย
รอบแดงอีก
มีข้าวหน้ามาซาปลา
บ่มีแนวอยู่แนวกินไปได้ปลาตัวหนึ่งเลยซั่น ซื้อปลาเน้นตัวหนึ่ง
ต้มปลาไปกินต้มปลาปลาได้ดินปลาแล้วซื้อปลาไม่ได้บ่ได้หยังเลย ใบ
ต้ม
ผักใหม่
ให้สิต้มซะต้มบ่ซะ
ใช้ที่มันน้ำมัน เจ้ากินกับไอ้ต้าบ่ลูกอ่ะแพง
คือนานมาแท้จะน้องจุกนี่นะ กินกินกินน่ะมีแต่กระปุ่นนั่นน่ะ
ผักได้ลูก
บ่เขาบ่ใส่
กินน้ำจิ้มกินง่ายกินคนละถั่วด้วย ไอ้ต้าไอ้ต้า
บ่เอามาเอามาอีกถ้วยนะ
ใส่ตัวนี้ มันลาย
เอ้าโอ้ยหนังยางไอ้ตาตกแล้วลูก
เอ้ยบ่ถูกต้องว่าไม่ได้บ่ถูก
ไอ้ตาตกแล้วลูก
ได้หรอก
ยันงายหลังน้องหันติ
ของไอ้ต้าน่ะบ่ได้มีได้ แต่ของเฮาได้ซะ
ห่านไอ้ตาก็อายเป็นบัดอยู่ค่ะ
ตู้พากันไปหาหมอพร้อมกันโดดนี่
เนาะไปบาทเดียวลูกก็ติ
จุกอ่ะนอนไปนอนเมื่อคืนดิหาหมอหาแมว
เขียวหักเลย
เงียนเพิ่นว่าให้อดคืนเพิ่นว่านี่ข่อยมาอยู่ล่ะ อัน เป็นหวัด ให้ตันดังอยู่มื้อนี้ว่าเป็นไข้จักได้ใดยังบ่ทันมาอยู่
ให้ปลาดุงเบิ่งดู
ใช้บ่ให้ไปลุงเบิ่งดูอันไหน
เดี๋ยว
เขียวตาหักเป็นหยังอะน่ะ
มาดู
เห็นบ่น้องจุกบ่
เดี๋ยวจุกอ่ะเอาไปทิ่มซะอีกบ่ดิ
เออยันว่าขี้ตมมุงนี่เด้
นี่ขี้ตม
ป้าน้องจุกไว้ทางไหนอีก
กินไหมลูก น้องจุกเพีย
น้องจุกป้าเลย ป้าน้องจุกเลยแล้ววะ แข่งแดดไปซ้ำเนาะ
มุ้ยรถพี่น้องเอ้ยลุงจันทร์กับบุยูแหละไปกันเนอะ
ยังบ่มาเนาะอันนั้นก็ส่งสามคืนน่ะบ่
สองมื้อนี่นะ
สองมื้อนี่บ่
สองคืน
เอ้ยนางก็มาป้าน้องจุกพี่พี่พี่มามา
ให้มาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาบ่อยจอย
เป็นได้เป็นได้ให้มาชุดทางบ่ลูกล่ะ
หมอลูกล่ะ
มาแต่บ้านนอกมาแต่หาหมอลูกสบายดีเด้อ
เลยมาลูกเป็นจังไดชักจุกบ่
ดิ้งแกไปจ้า
ฮะ
ยาให้กิน
กินยาซื่อ ความไปวัดตระกูลมันพี่น้อง <laughs> บ่ได้อยู่น้ำหลานมันพากันไปซื้อกระปุ่น
ได้มานะ
มาว่าแม่นเชื่อว่าเพิ่นเมื่อแหละเอ้าคือไวแท้ว่ะคือคิวหลายบ่หลาย
หลายกับคนบ่ได้นะ
คือหลายคน เป็นได้จุกอะถามน้องอันน่ะ ถามน้องแน่
ยังงง
ยังงงอยู่แล้วเราเมารถวะ
นี่คือตื่นมาอยู่หมอวันนี้ตื่นมาอยู่บ้านนะ
มาเฮ็ดอีกแล้วติ
ฮ้อนแก้เสือ
บ่ได้ซักแล้วว่าบ่
ไปห้องหมอนี่เพิ่นไม่ได้ซัก
ได้ล่ะเป็นได้ลูก
ไปกวดเลือดมาแล้วเอาเลือดซักเอาเลือดมาแล้ว
ให้บ่
โอ้ย
บัดไปแล้วเนาะ
กันมือบุบอยู่
เพิ่นทันได้เรื่องเด้
โดยกินเลย
เออ
ให้วัดตายไป
มาดูล่ะ ให้จังไว้แล้วเนาะ
ให้แล้วมันนานเช้า
หานกินมื้อแหละค่ะ
อันนี้อยากดีน้ำน้อง
เดี๋ยวน้ำน้องเอาเดี๋ยวน้ำน้อง น้องอัน
เป็นได้ค่ะโดถามน้องนี่
ถามน้องแน่น้องเหมือนไข่ได้นางเอ้ยนะ
เช้าเด้อบัดนี้บอกน้องนะลูก
น้องเป็นไข่ได้นะ
เช้าเด้อบัดนี้บอกน้องแน่ลูก
บอกน้องนะแม่เด้อ เช้าเด้อเป็นไงจ้ะอ๋อได้โพกบักใหญ่นึงปลาลุงเอ้ยพุ่นน่ะ
เช้าเด้อ ใจ ขอบใจเด้อแม่
พุ่นน่ะ
ปันกันกินลูกล่ะ
ยังเชื่อ
เออ
<laughs> ได้หลายจ้ะ
เออโอ้ยเก็บให้กินได้นะ
คนน้อยๆนึงก็คือให้หลายแท้อันนี้
นมบ่
ให้กินได้เด้
กินมายี่เฮือได้พู
บ่ให้กินบ้องพ่อแม่เพิ่นจนแบ่กินนั่นให้กิน เคยวินแท้
กับพวกวินเนี่ยมาเอานี่เนี่ยจำข่อยเลย
มาเนี่ย โอ้โหทางนั้นยังนักอ่ะนะ
เก็บเครื่องแล้วก็บ่ทันเมื่อยเด้แต่ก็คือเป็นชาเล่
เต้
ไม่ได้ยินเสียงติ
<laughs>
แกได้เขาไม่ได้ยินเสียงไง
เขาเก็บเครื่องแล้วบ่ทัน
บ่ สัตว์ว่าพาลูกตกแล้วเนาะ
ไปหาหน่อไม้มา
เอามาให้ป้าเก่งได้ตามเบิ่งนี่บ่
ไม่มาแค่วินนี่
เรียบร้อย
ยังเดตาเปียกมันอยู่เด
ให้มา ให้ห้องยังให้ยังอันนี้
ได้ สบายดี
บอยวินคนรอให้เห็นยังลูก
น้ำตา
ฮะ
แต่ไข่ยางไม่ไปหาไม่กา
ให้ยังอะน่ะ
ตู้อุ้มไปส่ง
บอยวิน พี่น้าปวดน้ำตา
เอาเพื่อนมีตู้แล้ว
เอาไว้เด้อมากินเปลือกนะ
บ่ลูกละเจ้าให้ยังลูก
บอกป้านะสบายดีป้าเลยค่ะสู้นะสบายดีป้านะลูกสู้
อ่ะสบายดีแน่ลูกละ เฮ็ดก็เป็นอยู่เด้กับยังบ่ได้นั่นปานใดเด้เนาะ
อารมณ์ยังไม่เสียไปได้ติ
พอป้าตะมื้อนี้ว่าตะเพิ่นเอามาให้น่ะของเจ้าพูดหนึงของข่อยพูดหนึง
ขอบใจขอบใจ
เอาซะ เอาดิ
<laughs> อยากแต่เจ้าหั่นแหละติ
เดียวกันเอาซะ
อยากแต่เจ้าหั่นแหละเพิ่นว่า
ใช้หมวกนะ
ปันน้องวินนะ
หมวกเฮียบ่บาดนี้วิน
เสือเตอร์
อ้าวบัด
เลยนะ
เมื่อยน้ำเจ้าหั่นแหละ
เอาไม่เสือหรอกเอาเสือมา
เอาไม่เถื่อนะวินเจ็ดหมูกไร
เอาหน่อไม้มาแกงชูป้ากินบ่นี่
แกงสุป้าแหละ
แกงชูป้าแล้วพาน้องจุกมาแต่หาหมอ
เฮ้ยน่ะดึงออกอีกอ่ะเอาดึงอีกเครื่องนึงอ่ะ
พากันมาแต่พาน้องจุกไปหาหมอไอ้วินเอ้ย
พาจุกไปหาหมอว่าลูกน่ะ
โอ้ยบ่สบาย
หาก็มาฮอดที่นี่แล้ว
หมอจุก
ให้วิ่งกินน้ำแม่หลับ
อ่อนพ่อนะจุกนี่
พอไปเหนือสองมื้อสามมื้อนึงกะติ
ไปเหนือเฮ็ดอ่อนพ่อให้พ่อมาจักแล้ว
เฮ้ยสิคือผู้ลางคนน่ะเนาะพอสิมาได้เฮ็ดบ่อยากอันอ่อนเนาะ
หาไม้มาแกงดิ
เฮ็ดหาหน่อไม้มาแกงจักหน่อยก็บ่ได้กินเช้าแกงหน่อไม้น่ะ
ได้
ได้อันน่ะ
น่ะ7-80อันซื้อหน่อไม้มากินแล้วกันแหละ
ซื้อยังหลายแท้
ซื้อแกงหน่อไม้มากินกันแหละ
โลนึงก็60,000เนาะ
เออ
กระดูกหมูก็โลนึง60,000เจ้าหักสร้าง
เขาบอกว่าเอา10,000นึง
เก่งใช่ไหมมันเก่งใช่
แพงกว่าสิถึงมือป่ะ
แซ่บเนาะ
อะไรนี่
ไอวินเอ้ย
เฮ้ย
หน้าแดงหุ่นๆมาลูกละ
เอามาวิ่งได้ให้น้องวิ่งกินเลยลูกเพชรจังเนาะ
ยังอยู่นั่นน่ะ
ฮะ แม่เอานั่งคิมไปเอานั่นไปลูกไปเอาถ้วยมาให้น้องวินกินกับปุ้นนะไป
เขาไปเรียนมาใส่
เอาแม่ไม่ซื้อมาเมื่อนั้นกันแบ่งแกงยังอยู่ตู้น่ะ
ไปลูกไปเอาถ้วยมาให้น้องวินกินกับปุ้นนะ
เรียกดูละ
แม่บอกให้ปันกันไปขวดนี่
เอาถ้วยนี่เอา
เอาบ่
กินปุ้น
เอาเงินตัวเปล่าให้เราได้วินเลย
เอาใส่เองว้าวยังว่ายังได้หน่อยได้หลายเอาบริการเองเด้อ
เอาปุ่นใจซอไปหรอกไว้เอาปุ่น
นี่เอาน้ำมาเนี่ย
บ่วิ่งกินกินเนี่ยนะ
ใส่น้ำซอสบ่
นี่ได้
น้ำซอส
ทั่วโตที่แหละ
ใส่ขนตายาวไอ้วินเด้ย
เอาไข่ด้วย
แป๊บนึงละหยอดน้ำไปก่อน
ป่านแม่ต่อขนตา
มาเอาจำให้
มาขนตางอนงามแท้อันนี้
สาวเพิ่นยังคักเอาเอาเมื่อกันอยากหนีบเด้ว่ะ รัดขนตาให้ได้
ใส่ละแม่
สาววาสนาได้เออวันสาววาสนาเพิ่นว่าตา
มีบ่
ตาลงตาลง
ขนตาซัก
ย่าเพิ่นย่าเพิ่นยังเอาหนีบ
อย่างงอนอยากเห็นงอนขึ้นให้ติแต่สะยาก็ได้
นี่
เด้ไอ้ขนตายาวนี่นะคนหนึ่งเด้อนี่
น้ำมาอีกบ่ตา
บ่ไอ้จอย
สบายดี
ขนตายาวแท้สบายดีเด้อ
สบายดีป้าลุง
สบายดีนะสบายดีนะพื้นน่ะ
บ่วิน คือเห็ดงามสิได้บ่แม่นได้หล่อเนาะเห็ดงาม
แม่มือเสีย
ใช่น้องเออเนาะ
เห็ดผู้ชายกับท่าเล็บท่าหยางโอ้ย
เรื่องงามนะเว้ยบ่ได้
เอาป้อนน้องได้ไหมลูกหลานน่ะ
ไม่จุกดูเลย
ป้อนน้องได้ไหม
กินพอกินน้ำไม่ตาแล้ว
ไอ้วินอันน้องดินป้อนน้องได้ไหมป้อนน้องวินได้ไหม
เพชรสิดอก
น้องเพชรน้องหมูกินตัวนั้นน่ะชื่อนี่มาว่าจะไปตำห้องรถ
น้องกินอันนี้
เออครีมยา
เออกินยาเลยดิ
ปุ่นน่ะมีสีดำดิมีสีแดง
บ่
บ่ได้ซื้อ บ่อันนะบ่นั่ง
วินไม่ได้กินข้าวว่ากินไหม
เพิ่นบ่ได้นั่นบ่เพิ่นว่าเป็นไข้บ่เป็นครับเป็นไข้อยู่บ่เพิ่นว่า
เป็นยัง
ไข่แหละ
บ่ยันว่าไปกวดแล้วเพิ่นก็สิว่ามีหยังอีกสักอย่างสินะ
บ่ดี
ปอดบ่ดีบ่
ต้องสบายตาเหยียบตรงนั้นใช่ไหมเนาะ
บ่ได้ไอดอก
อ้าวบ่ไอค่ะเป็นไข่นะ
เป็นไข้ได้ปอดบ่ดีนำ
สบายตาไปช่วยๆหน่อยได้
<laughs> ขนาดน้องอันบ่ได้ไอก็ยังว่าเป็นปอดติ
อ้าวไป
ไปก็ไป
อุ้ยไผสิให้เนาะเก่งเนาะไปเบิดกล้ามันได้เดี๋ยวนี้น่ะป้าเตอร์ก็ไป ป้างามก็ไป ป้าเชอร์ก็ไป
เดินแปนโทรตามหลัง
เออ
ฟังนี่เพิ่นว่าดินเก่ง ดินเก่งว่ะมายังลูก
ไปจับมือเอายังไปจับมือเอายัง
เออเก่งจังเลย
เออมือเพิ่นว่าแขวเพิ่นสิออกนะ
ไม่เต็ม
เป็นยานะเขียวฮักสิบ่
อร่อย
แมงเนี่ยวันนี้น่ะมัน
หอยตาบางอย่าง
อร่อย
เห็นดอกอยู่ใน
ว้ายเขียวอันแม่งอันนี้นะบ่
กินไหม
ยัง
เฮ้ยมันกินขนมหลายเขียวแม่งแค่นั้นแหละ
นี่บอกก็ได้
กันนะโพดโพด
กินแม่ใช้ถ้วยกันให้ตัวกินนี่นะเขาเออเอาบ่วงมาให้แน่ลูกเอ้ยเอาบ่วงมาให้แม่น้องนิ้วนะไปให้มันบ่คู่กันซ้ำหั่นน่ะเอาบ่วงมาให้แล้วแน่
ห้องนะบ่
ห้องนี่อุ่นนะบ่ที่เย็น
ละญาติเอ้ยลัดอยู่น่ะไป
มันสิบ่เย็นบัดฮ้อนนี่แน่น่ะจุมันฮ้อนเลย
ฮ้อนได้อากาศมื้อนี้นะเว้ยเฮ้ยสาวมืดมาลูกละเพิ่นชักมือเจ้าอยู่ใช้ลูกเบิ่งค่ะ
ชมมันแน่
ชมมันแน่มันไข่ดีได้ แม่เพิ่นว่าไห้เมื่อคืนนี่ ใช่ลูก
ไปทำไม ว่าจุกว่า
ใช้มือจ้ะ
เอาไปฮอดโฮงหมอแล้วก็เฮ็ดชื่นตาสันแล้วก็ไปเมือนี่ว่า ชื่นฮอดโฮงหมอ
<laughs> ย่านเด้เนาะ คันว่าไปโฮงหมอนี่สิย่านใด ใช่บ่นะ ขี้แตกขี้เหี่ยใส่โฮงหมอนะ ย่านเนาะ ไปใกล้บ่อนเพิ่นได้ติ
เต็ด
เบิ่งละ แม่ใช่นี่
ข้างใด
ข้างใดเพิ่นเจาะมือเพิ่นน่ะ ข้างขวานี่บ่ ไห้คือว่าเอาไห้ก็เหี้ยแท้
ไห้ตีนถูกันไวไว
บ่ เพิ่นเจาะมือเจาะเลือดเด้ ตีนถูกันได้ไวแม่เพิ่นว่า
อะไรติ
บัดเข้าได้เนาะ สมนำคนแบบว่าไห้ แต่ไห้ปกติก็ไห้เครียดๆ ได้เพิ่นไห้นะ
งอนอยู่ติ
เบิ่งให้ลูก ใช้ยังบ่เห็นอันนี้
บ่ได้กินดอกแกงหน่อไม้มื้อนี้
บ่ได้กินดอกแกงหน่อไม้น่ะ สิแกงบ่คือได้นี่ติ ได้แล้วเนาะ พ่อมามื้อนี้ได้แล้ว
ท่านได้บอกว่า
บ่ไอ้วิน พ่อมามื้อนี้บ่
มามื้อนี้แหละ
บ่ได้กินดอกแกงหน่อไม้วินเด้
เพิ่นสิฉลองพุ่น เพิ่นสิฉลองต้มเป็ดพุ่นน่ะ
คันสิปะกับปะไว้นี่แหละ แล้วป้าสิแกงเองดอก ฮอดยามป้าอยากป้าก็สิแกงกินเอง
เขาบอกเจ้าลักจับไปแต่คืนนี่นะ
เพิ่นคือช่างหยอกกับเอื้อยครีมแท้นี่ ไอ้วินน่ะ
โอ้ย มักคือหยังกับเอื้อยครีม เอื้อยครีม
มักเอื้อยครีมบ่ บ่
มักผู้สาวเฒ่า
เอ้ย ว่าผู้สาว
เฒ่ากับสาวไวทีน
สาวรุ่นเอื้อยเพิ่นก็มักบ่นะ สาวรุ่นเอื้อยก็มักบ่
สาวเฒ่า
มาเบิ่งอยู่หั่นนะ
ให้น้องรุ่นเอื้อย
เออ นี่ได้รุ่นเอื้อยตัวนั้นได้ ตัวนั้นได้ ตัวนั้นรุ่นเอื้อยได้ตัวนั้น
เอื้อยครีม
ตามบ่หมากหุ่ง
หมากหุ่งอะ
อยากได้บ่บัดนี้
อันนี้แม่จุกนะ
มาโดนแล้ว
นาง
เอาอีกบ่
ผู้สาวเฒ่ากับสาวไวทีนมาแล้วหั่นน่ะ ใช่ ไปดินนำบ่นาง แหม อายแล้ว เออ อายเฮ็ดหน้าหมูบหน้าไปอีก ไววิน มักสาวรุ่นเอื้อยบ่น่ะ
คิดว่าไปคนเดียว
จะไปใส่ได้ เอาใส่ เอาน้ำใส่ อันน้ำเอื้อยยังตุกหนึ่งอะ ใส่กระตุกมาได้บ่ ถ้าว่ามาได้ ย่อได้บ่
เอื้อยครีมนะ ไปเอาน้ำ
เอื้อยครีมไปเอาน้ำได้ลูกล่ะ มันบ่มีบ่อนขี่นะคะ ไป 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 ไปนำไป
แม่ จุกคอยามาหุ่นเด้อ
น้ำเพื่อนโตใน
อ่ะ ไป ไป
คือกินยาเนาะ น่ะดิน
แม่ผู้ทางนี้ผู้สีนั่นกะ
ยาดี
เอ้ย กินนำกัน กินนำกันเบิดเท่าใดจะไปชั้นนั่นน่ะ
700,000
โอ้ ส่ำกันเลย
พันกว่าเนาะ
690,000
นี่หน่อไม้บ่นะฮะ
พันกว่าบาทพอแล้วเนาะ 700,000 เนาะ
เปลี่ยนเสื้อจะลองต้องแต่งมัน
เอาน้องไปดินน้ำแน่ลูกเอ้ย
ไปไปไป
เอาน้องวินไปดินน้ำแน่
แม่น
นะ
มาดา
เอ้า หากะมากินนี่เนาะ เว้ากะแม่นความลาวแล้ว <laughs> หากะมากินนี่แล้วกะหากะใส่
ให้มัดผมให้เจ้าในดินบ่ เฮ็ดสิได้แท้นี่ ไปขี้มามัดผมให้
ให้มัดผมให้นะ งามแท้สิล่ะ
ไปขี้นี่เป็นช่างเสริมสวย เฮ็ดผมให้น้องงามเนาะ
<laughs> ไอ้พี่เอาแม่กระปุ้นนะลูกเนี่ย
ชงอ่ะ ชงอ่ะ เจ้าลืมชงไอ้ต้านะ ชงไอ้เตอร์บ่คือชง
เห็นไหม ไปสัดหลังให้น้องนะ น้องอันแค่นั่นกินนี่นะ
อยากกินยัง
ไปลูก
นี่เด้
น้องเจ๊
อยากน้องทาคอนี่น้องกินนี่มัน
มื้อนี้นั้นได้กินยานำไอ้ต้าเลย
แม็กบลู
ไอ้ต้าก็ชิมก่อนของน้องอีกอันนี้ ชิมก่อนน้องลิ้นอีก
บ่แม่น
บ่ตะ
ปลาดุก ปลาดิโด
กินก่อนน้องลิ้นอีกบ่ อ่ะ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
น้องลิ้นนำมันยาน้องลิ้น
เออ น่ะ น้องอันน้องจุกว่ะ
น้องกินเด้ ยานี่ยาดีบัดกินนำกันนะ
กินนำกัน <laughs> ให้มันคุ้มติ กินซั่น
บ่ได้อะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มาซิโด
แซ่บได้สองเทื่อจ้ำเลย
คนใหญ่
พอจ่อย
เอาไว้ให้มัน
แม่
แซ่บไหมลูก
แซ่บ มื้อนี้หัวเข่าน่ะเป็นหยัง หัวเข่านี่ นี่ เป็นหยังอันนี้ ล้มบ่
สีหยังนี่
ล้มก็ล้ม เข้าใจขมก
สีหยังนี่ สีเหลือง สีเหลืองบ่นี่นะ แม่นบ่
เอาให้แม่นั่นน่ะ เบิ่งแน่เบิดอะหั่น
ใช่ สีเหลือง สีส้ม
สวัสดีถ้วยเนาะวินเนาะ เอาให้กะ
คือบ่กินเลยลูก
เอาอีกไหมวินน่ะ
บ่กินเฮ้ย อันนี้น่ะ
เออ บ่กิน
เย็นดีบ่ เย็นดีบ่เอื้อยเอาให้
เอาบ่
เป็นมา กินอันเดียวพอละ
พอได้ลูก กินได้ได้ เป็นไอ น้องจุกเป็นไข้อยู่นะ เห็นบ่ โอ้ย ให้น้องจุกไปทางใด เข้าในบ่
เป็นแต่ไข้เลยนี่นะ
ก็บ่ได้ให้กิน ไผไม่
อยู่เฮียนเจ้าอย่าให้กินเด้อบัดนี้เด้อ โอ้
มื้อใดไปโรงเรียนนั่น เอ้า มาฮอดพี้แล้วก็ลืมบอกแม่น้องเชออยู่ว่า เอ้า ลืมซื้อม่วงว่ะ
ของเราคืนนี่นะ ไปลักบอกคืนนี่
ไปลัก
ลักนำไส
ไปลักของแขกก็ดีกว่า
มีบ่ ของพ่อแขกมีบ่
บ่มีเนาะลินเนาะ
เวลาละไมก็ยังว่าไม
เห็นมีก็บ่ปากเนาะ ลิน วินนี่ วินนี่
ลิน พ่อแขกมีบ่ซะ
บ่ลินมีหมากม่วง พ่อแขกมีหมากม่วงบ่ลิน
บ่นะ
บ่มีเนาะ ยังน้อยๆ ซั่นนี่เนาะ
แล้วเฮาก็ไปเอาเนาะลินเนาะ
เป็นดอกอยู่
เนาะ แล้วจะไปเยี่ยมของเพิ่นเนาะ ไปบ่ ไปเยี่ยมของพ่อแขกบ่
บ่มี
ไปลงไปดิ ไปลงไปดิ
ไปเยี่ยมหมากอันม่วงแล้ว ดอกมันก็กินเด้อเนาะวินนะ
กินบ่ดอกว่า กินบ่ได้
ตุ้ย
ตุ้ยเว้ย เว้าก็เป็น เพิ่นไปจังเว้าเป็นแท้นี่
ตุ้ย เจ้าย่านตุ้ยบ่เดี๋ยวนี้ บ่ได้อยากให้ตุ้ยเอาบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ย่านอะไรอ่ะ เราเอามาแต่น้อยจนใหญ่ เฮ็ดย่าน
อ้าว เข้าไปซั่นได้จังเอา จังย่านนะวินเนาะ ย่านตุ้ยบ่ ให้ตุ้ยได้ลูก ให้ตุ้ยเด้ ปะเมือมตุ้ยปะ เมือมตุ้ยปะ
ไปเลยเฮ็ดย่านเราได้
แต่แม่ไปต้องดีน้ำเอื้อยผู้
มันเนี่ยก้นน่ะตายหน้า
โอ้ยนะ บ่มีหัดว่านั่งพุ่นน่ะ ไป ไปต้องดินเด้อ
เออ วินพาลินพาน้องไปเนี่ย เปลี่ยนนะ เฮ้ย เป็นยังไงนะ
ยังไง ตำบักหุ่งแล้วบาดนี้ <laughs> สิเว้าเรื่องของชาวบ้าน
เฮ้ย
อยากเว้าเรื่องของชาวบ้านแท้เนาะ
เรื่องผู้บ่าว
โอ้ย สัตว์เนาะ เว้าไปสั่งเด้ มีก็มีด่ะ ก็ว่าผัวมีเมียน้อย เฮาก็มีผัวน้อยคือกัน เป็นหยัง
ชื่อเฮาได้หาผัวเฒ่าได้บ่
เฮาก็บ่ได้ผัวน้อยก็เอาผัวใหญ่ ซั่นแหล้วเว้าเนาะ เว้าไปซั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง
เรื่อยหาตัวลูก
เพิ่นน่ะสิไปใช้น้องวินเนาะ น้องลินเนาะ เบิ่งน้องให้เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวใกล้ๆ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย นอนบ่
กันมากินตำฮู้
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดย
ไปเฮ้ย บุกเพื่อนมานี่ว่าคนหนึ่งชาวบ้าน เด้ครูกันนี่นะเนาะ